เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับทุกคนมีเงินนับนานนะครับผม อันนี้แบบหนึ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับผมเป็น case study อันหนึ่งนะ ทำไมผมถึงมองว่าเป็น case study อันหนึ่งที่น่าจะดีครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันอาจจะเป็น พี โอ วี นะครับผมหรือเหตุการณ์สมมุตินะครับผมแต่เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นเหตุการณ์จริงๆของทางครอบครัวเขานะครับผมซึ่งผมขอสงวนตัวเลขรหัสไว้นะครับ แฟนเอาเงินทั้งหมดไปลงคริปโตจนไม่มีเงินจะใช้ทำยังไงดีคะแฟนเอาเงินในบัญชีเงินเก็บเงินสดเงินทั้งหมดที่เป็นรายรับไปลงในคริปโตหมดเลยครับจนบางทีอยากจะใช้เงินเขาก็บอกว่าเราไม่มีเงินนะเหลือไม่กี่ร้อยจะถอนคริปโตก็ขาดทุนเป็นแบบนี้สักพักแล้วค่ะคือเราทั้งสองได้รายได้จากการ จากร้านค้าออนไลน์ทีแรกเราก็แอบเก็บแอบซุกกะจะเอาให้ลูกแปดเดือนไปฉีดวัคซีนซื้อของให้ลูกบ้างแต่ก็มีช่วงขาดก็ต้องเอา ที่แอบเงินสดนั้นมาใช้ ใช้ไปไม่กี่บาทเขาก็เอาฝากเข้าตู้ฝากตู้เข้าคริปโตล่าสุด เลยรับเลยรายรับตอนนี้ช่วงเย็นได้กำไรมาขายของมาเก้าร้อยบาท เขาก็เอาไปลงอีกเขาเราบอกเขาว่าเงินเงินเก็บเอาไว้ใช้บ้างเขาก็บอกว่าจะเอา บอกว่าจะใช้ก็ถอนเอาพอจะถอนจริงๆก็บอกว่าขาดทุนกราฟลงอะไรไม่รู้เราไม่รู้เรื่องจะทำยังไงดีคะบางทีอยากจะซื้อของแค่สองร้อยยังไม่ได้ซื้อต้องรอจนกว่า ขายของได้เคยแยกกระเป๋าแล้วแอบเก็บแล้วแต่ก็คุยกันจะทะเลาะกันตลอดจบที่ให้เขาเก็บเงินคนเดียวพอเขาเก็บก็เป็นแบบนี้เราไม่ได้เครียดนะคะเข้าใจว่าเงินส่วนนั้นเป็นเงินเก็บแต่มันน้อยใจหาเงินมาแต่ไม่ได้ใช้เหมือนไม่มีเงินจะซื้อของร้อยสองร้อยก็ยังเครียด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกทุกทุกท่านนะครับผมย้ำเสมอว่า mindset แบบนี้เป็น mindset ที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงมากนะมันเป็น mindset ที่ผิดนะครับผม ผมเคยบอกเสมอนะครับผมว่าตัวผมอะ ลักษณะการลงทุนของผมอะมันเป็นลักษณะการลงทุนที่ all in นะใช้คำว่า all in นะครับผม ในทุกๆเดือนนะในบางตัวนะครับที่ผมคัดนะ เดี๋ยวชี้หายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกัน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  ปิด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 อ๋อ โอเค คือผมอยากจะย้ำเตือนส่วนนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมกับการลงทุน Cryptocurrency นะครับผมหรือการลงทุนเกี่ยวกับอะไรคริปโตนะคุณต้องแยกให้ออกก่อนว่าเหรียญที่มีพื้นฐานนะครับผมกับเหรียญซิ่งเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับผม NFT GameFi ก็แตกต่างกันนะครับผมรูปแบบในการลงทุนของคุณนะคุณจำเป็นต้องดูเรื่องนี้ให้ดีนะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับผมสำหรับ สำหรับการลงทุนในการแรกเริ่มนะ เพราะอะไรผมถึงบอกว่ามันสำคัญมากๆครับผมคือ หลังแนวคิดที่ ทางในกระทู้นี้บอกมานะครับผมผมลองจับใจความแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับผมในการลงทุนแล้ว คือในการที่เราจะเอาเงินเก็บของเงินในบัญชีเงินเก็บเงินสดนะครับผมพยายามแยกออกมาเป็นส่วนๆให้ออกนะ คุณจะเอากำไรส่วนหนึ่งไปลงทุนคริปโตนั้นไม่ผิดครับผมแต่คุณไม่ควรจะทำให้ครอบครัวของคุณเองนั้นเกิดปัญหาขึ้นได้นะนี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะผมไม่ทราบนะครับผมว่าคุณจะได้เข้ามาดู case study นี้ไหมหรือว่าใครที่เข้ามาดู case study นี้จะพยายามคิดออกในลักษณะที่ดีขึ้นได้นะ Cryptocurrency มันคือการลงทุนนะครับผม การลงทุนใน พื้นฐานเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมซึ่งมีโอกาสที่มันจะล้มเหลวกับมีโอกาสที่มันจะไปได้นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่ามันเกิดจากกลุ่มคนในการใช้งานนะ เทคโนโลยีที่เกิดมาถ้าไม่มีกลุ่มคนในการใช้งานนะครับผมสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเติบโตได้อันนี้คือความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะที่คุณต้องเข้าใจนะครับผม และอีกอย่างหนึ่ง Cryptocurrency นั้น มัน ใช้คำว่าถ้าเหรียญในระดับพื้นฐานของมันไม่มีทางขาดทุนนะครับใช้คำนี้นะ คือถ้าคุณมองในระยะยาวในการซื้อขายนะครับผม แล้วคุณพยายาม stake เหรียญพยายาม ไปปล่อยกู้เหรียญพยายามไปทำ DeFi นะครับผมพยายามไปทำฟาร์มนะ คือ ทุกอย่างที่มันสามารถทำได้เนี่ยมันสามารถทำให้เงินงอกเงยได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ในเคสนี้ผมสรุปนะ คุณควรจะต้องแบ่งเงินออกมาเป็นส่วนๆให้ชัดเจนนะครับผมอย่างน้อยที่สุดคือคุณควรจะต้องแบ่งเงินให้กับครอบครัวของคุณกำไรที่คุณได้คุณอาจจะแบ่งเงินออกมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับผมในการที่ คุณจะ เอามาลงทุนนะครับผม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินเงินออมทั้งหมดหรือ ยอดกำไรทั้งหมดเนี่ยมันถือว่ายังน้อยนะครับผมกำไรส่วนต่างที่เหลือนี่ก็เอามาต่อยอดในธุรกิจนะครับผมไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าคุณเอาเงินไปลงทุนโดยที่คุณไม่ได้ทราบถึงคุณลักษณะของตัวเหรียญจริงๆนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะ คือผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณเขาพูดเนี่ยเขาลงทุนด้าน future ลงทุน spot หรือลงทุนด้านไหนนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมย้ำเตือนเสมอนะว่าถ้าคุณซื้อเหรียญในพื้นที่ที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับผม บี ที ซี Ethereum นะครับผม หรือ บี เอ็น บี อย่างเงี้ยครับผมอย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้คุณมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในระบบนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมป้อมสวัสดีครับ